ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับรายการสุดฮิต You Pick I'm Play นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นทีมที่มีคนร้องขอมามากที่สุดนะฮะในตอนนี้นะครับเป็นทีมรวมนักเตะที่หน้าตาหล่อเหลาที่สุดในตอนนี้นะครับ หล่อแค่ไหนไปดูกันเลย นี่แหละครับผมรวมดารานักเตะหน้าหล่อนะฮะ
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะสนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วนะอันนี้เปิดผิดอันนะฮะเปิดผิดอันนะฮะต้องอันนี้ครับผม นี่นะฮะนะครับของจริงนะฮะตะกี้จะเรียกว่าเกรด B ยังเวอร์ไปเลยนะฮะแต่เอาเป็นว่าอันนี้นะฮะของจริงนะฮะนักเตะที่เรียกได้ว่าถูกโหวตมาแล้วนะฮะว่าหล่อเหลาที่สุดในชั่วโมงนี้นะฮะไปพบกับพวกเขากันเลยนะฮะผู้รักษาประตูนะครับ EK คาซิยาผมก็ว่าหล่อนะแต่ว่าช่วงนี้เหี่ยวไปนิดนึงนะฮะแต่ก็หล่อครับหล่อแซจิโอลามอนนะครับคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะช่วงหลังๆทรงผมเขาแปลกไปบ้างนะฮะแต่ก็ยังถือว่าแจ่มเคลาปีเก้ถ้าไม่หล่อจริงไม่ได้ชากิล่าเป็นเมียครับผมพูดแค่นี้คือต้องหล่อจริงๆนะฮะเอวดีด้วยนะผมว่าคนต่อมามัดฮุมเมลนะอันนี้หล่อสไตล์เยอรมันนะฮะโอ้โหเห็นแล้วสาวหลงแน่นอนอารอนแลมซี่หล่อแบบผู้ดีครับผมผู้ดีผู้ดีนะฮะเชดฟาเบกัสคนนี้ผมสงสัยมากว่ามันติดมาได้ไงวะถูกโหวตให้ติดนะฮะในนิตยสารนะฮะคือมันแก่แล้วอะแต่ก่อนมันก็หล่ออยู่นะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วแต่เอาเป็นว่าเขาก็ติดอันดับมาเหมือนกันนะฮะหนึ่งเดียวในเอเชียนะฮะที่ติดทีมนี้นะครับไปเป็นพระเอกหนัง AV ได้เลยนะครับสำหรับริวมิยาอิชินะฮะไม่ใช่ริวจิตสัมผัสครับผมริวมิยาอิชิปีกซ้ายนะครับเอเดนอาซาคนนี้ไม่ต้องบรรยายนะเขาเตะบอลผมเป็นผู้ชายนะผมยังเห็นว่าเขาโคตรหล่อเลยนะครับกับเอเดนอาซานะฮะมาริโอเกอร์เซ่คนนี้หล่อแบบน่ารักครับผมหล่อแบบผมไม่ใช่นะฮะหล่อแบบน่ารักครับผมคนต่อมาครับหัวใจสำคัญของดอร์ทมุนด์ตอนนี้นะครับมาโก้ลอยส์ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณครับคือหล่อแบบเทพบุตรอะเข้าใจว่าไอ้ที่นี่เทพบุตรครับคนอะไรหล่อแถมเก่งอีกต่างหากส่วนคนนี้คนสุดท้ายนะครับไม่ติดไม่ได้ครับผมกับชิลูนะฮะเขาคนนี้นะครับใช้เวลาในการแต่งผมมากกว่าการฝึกซ้อมการยิงประตูซะอีกนะผมว่านะคือเล่นฟุตบอลมันเล่นฟุตบอลนะครับผมมันเนี้ยบอยู่ตลอดเวลาแต่แม่งยิงไม่ได้เรื่องเลยตัวเนี้ยและนี่ก็คือตัวสำรองของเรานะครับมานูเอล นอยเออร์ตอเรสครูสเบลนะฮะโฮบี้แอนเดอร์สันลอริเกสนะตัวสำรองก็หล่อนะครับแต่ละคนผมคัดมาแล้วเน้นๆและนี่ก็คือทีมของเราในตอนนี้นะครับกับทีมหล่อลากไส้นะฮะสุดยอดเอาละครับผมไปพบกับคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้แบรนดอน โรเจอร์เป็นโค้ชโอ้โหคุณไอเกโลเอเดนอาซาวอลคอตยาย่านี่มัน All Star BPL นะฮะ นี่ไงยายาตุเล่ริวเมียอิชิ เอ๊บ เฮ้ยมันแหลกว่ะ ทำไมคนนี้มันแหลกจังวะ กูตินโยเอาแล้วมาริโอเกอร์เซ่ได้บอลมาริโอเกอร์เซ่ส่งก่อนมาโกลอยฮึบ มาโกลอยเรียกบอลต้องจ่ายครับ มาโกลอยโอ้โหแหลกชิบหายเฮียอ้าวเฮ้ย ชิลู ริวจิตสัมผัสมาริวจิตสัมผัส ริวจิตสัมผัสโอ้โหมันแหลกว่ะ กุนนาเกโลมาแล้วกุนนาเกโลโอ้โหชิลูไม่แย่งบอลเลย ปีเก้ครับแย่งมาได้ชิลูจ่ายให้เกอร์เซ่เกอร์เซ่ทำชิ่งกับ ลอยส์ แม่งเอ้ยมันไม่รู้กันครับ เอาวะลูกนี้โอ้โห มันเล่นยากครับเพราะว่าข้าง chemistry มันไม่มีนะมันไม่รู้กันครับ โอ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยทิ้งตำแหน่งเลยว่ะ วอลคอร์ดโอ้โห ไอสัตว์ไม่ต้องตามเลย ไอ้ปีเก้โอ้โหปีเก้หัวชากิล่ามงชง ไอเกมนี้ผมดูแล้ว ไม่น่ารอดว่ะ เกมนี้กูดูแล้วกูไม่น่ารอดว่ะ ไอ้เหี้ย ฮึบ โอ้โหช้ากันจริงโอ้ยทำไรเนี่ยแลมซี่ นายทำอะไรของนายอ่ะ ระวังกูกะอยู่แล้วระวังมันส่ง ระวัง อะไรปีเก้ทำอะไรปีเก้ทำอะไรครับปีเก้ทำคุยเลยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรกันวะโอ้โหโดนจนได้ ไอ้เหี้ยมัน ปัญญาอ่อนสุดๆเลยว่ะกองหลังผมมันเป็นอะไรวะ ผมเล่นกับฝรั่งก็ไม่ค่อยจะแหลกนะ มาโกไลบุรุษมาแล้วมาโกไลมาโกไล มาโกไลยิงโอ้โหลอดขาแต่ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งรอดมาได้หน่อยเดียวครับไอ้เหี้ยมันติดติดขัดขัดครับรูตูดแคบไปหน่อย มา โอ้โหชิลูโคตรกากเลยว่ะชิลูมึงกากจริงไอ้เหี้ย ในเกมมึงก็กากนอกเกมมึงก็กากไอ้สัตว์ อ๋อไอ้เหี้ยริวจิตสัมผัส เอาเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วโอเค กองหลังไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมครึ่งแรกมันดูโง่ๆวะ โอ้ชิลูไอ้เหี้ยความเร็วไม่มีเลยอ่ะ มึงจะไปกระชากหลบเขาได้ไงวะ ดึงไว้ดึงไว้ปีแก้เนี่ยโอ้ ยเหี้ย มา เอาวะฟาเบกัสโอ้ยเหี้ยแปรเน้นๆไอ้สัตว์ โอ้ยมาโกร้อยไอ้เหี้ยมันไม่รู้กันครับจ่ายไม่ดีลูกนี้เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวครับผมแกเรตเบลจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็โฮบี้เข้านะครับชิลูมาริโอเกอร์เซ่แล้วก็ใครไม่รู้อะออก โอ้เชีย โอ้โหปีเก้ครับผมขายังยาวเจียวก็ยาว เลียวมิยาอิชิ เนี่ยผมใช้ skill ไม่ได้เลยเพราะว่าแม่ง lag ไอสัตว์ แม่งต้องไอ้เหี้ยต้อง เล่นมั่วไปอย่างเดียวส่งอย่างเดียวอะ ใช้ skill เพื่อที่จะผ่านศัตรูอะไรอย่างงี้ไม่ได้โอ้มาก็ร้อย สวยแล้วสิมึง ฮึบโอ้ไม่มงวะไอ้เหี้ยใครเนี่ยตะเกีย ใครวะ ริวจิตสัมผัสเหรอ นี่ไงเกโร่อะชนแม่งมาดิ ไม่ออฟไซด์ครับโฮบี้โฮบี้ โฮบี้ come on โฮบี้โฮบี้ โฮบี้มาโก้ร้อยโอ้ อะไรของมึงวะมาโก้ร้อย หมดเวลาเฮ้ยผมแหลกนะจริงๆผมว่าผมสู้ได้มันไม่บอลไม่มีอะไรเลยแต่ผมแม่งแหลกไอ้เหี้ย ใช้ skill ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะ มา โอ้โหเหี้ยหนักกว่าตะกี้อีกไอสัตว์คอสต้านะฮะ inform แดนนี่เวลเบกนะฮะขออีกตานะฮะตะกี้มันไม่พอใจผมไม่พอใจเลยกับการเล่นนะฮะขออีกตาเถอะวะ มาโกร้อยมาแล้วมาโกร้อยชิลูช่างแม่งครับผมเอามาโกร้อยยืนคู่กับแกเรตเบลเลย นี่มาโกร้อย skill ผ่านนะเอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเสียบอย่างสวยเลยเสียบอย่างข้างหลังด้วยแล้วไม่ฟาวด้วย มา นี่ไง นี่ไงล่ะโอ้โหเซฟได้โอ้โหถลัน ว่าไงโอเซลฮุมเมลไปหน่อยเป็นไร สวนเลยโอ้โหหลุดพื้นมาแล้วหลุดพื้นมาแล้ว จ่ายมาอ๋อไม่น่าจ่ายเลยว่าจะจ่ายให้แกเรตเบลนะฮะไอ้เหี้ยเอ้ยมันหมดความมั่นใจไปแล้วมันยิงไม่เข้าตั้งหลายที่หลายดอกนะนัดตะกี้ มาโก้ร้อยผมไม่กล้าใช้แม่งยิงเลยอะ เฮ้ย จับมันไว้ จับไว้ดิ ยากตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวจุดโทษอ๋อ อ๋อโอ้โห โอ้เชีย คนนี้มันเก่งว่ะเอาเรื่องเลย โอ้ยฮุมเมลไอ้เหี้ยฮุมเมลอ่ะฮุมเมลทำอะไรของมึงวะมึงทั้งช้า แล้วก็พลาดโคตรบ่อยเลยฮุมเมลเนี่ย ฮุมเมลเนี่ยมึงนี่เลยอ่ะมึงเลยอ่ะดูดิ อะไรอะอะไรวะ ฮุมเมลเนี่ยสัตว์ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรวะกองหลังโอ้ชนกันเองอีกไอ้สัตว์ เออแย่เข้าไปดีลัมซี่ไอ้เหี้ย มากระชากมา จ่ายมาให้มาโกลอยไปรอรับบอลไอ้สัตว์ไปรอรับบอลไปรอรับบอลนั่นสิวะ อู้เป็นไงล่ะวะเป็นไงล่ะวะ สะใจว่ะ ผมว่าหลายคนคงอยากจะถามแน่เลยแต่คงรู้อยู่แล้วล่ะคำตอบนะฮะว่าทำไมไม่มีโรนัลโดนะฮะก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะมันหล่อมากครับแต่มันก็แพงมากเช่นกันผมไม่มีเงินนะครับ เลยเริ่มน่ากลัวแล้วเว้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะทำไมอยู่ๆหลุดไปอย่างนั้นนะง่ายๆเลยอะฮะ ข้างหลังกูทำอะไรอยู่ โอ้โห สวยไอ้สัตว์อ๋อ นาทีสุดท้าย แม่งไม่ได้เรื่องเลยทีมเหี้ยเนี่ยรออย่างเดียว รออย่างเดียวพูดแค่นี้แหละรออย่างเดียว ไม่ได้เรื่อง ฮุมเมลเนี่ยตัวหมาไม่แดกเลยฮุมเมลเนี่ยกูจะบอกให้ มีแต่ตัวดังๆนะครับมีแต่ตัวดังๆหล่อๆทั้งนั้นน่ะแต่มันเป็นอะไรไม่รู้ครับมันเล่นกันไม่ได้เรื่องเลยครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่ามันไม่เข้าขากันด้วยนะฮะแต่ว่ามันเล่นกันแย่เกินไปนะฮะโดยเฉพาะกองหลังในฮุมเมลเนี่ยทุเรศเลยนะนี่เล่นราคาตกเลยอะดีแต่หล่อครับเล่นหมาไม่แดกก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครนะที่อยากจะให้ผมเล่นทีมอะไรก็ได้นะจะเป็นรวมดาราแบบไหนได้ทุกแบบนะฮะใครมีไอเดียเด็ดๆนะลิงก์คอมเมนต์ YouTube ด้านล่างได้เลยครับผมเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่เพจ Facebook ฟีฟ่าท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับนี่เลยครับกับรวมดาราจรวดทางเรียบนะฮะผู้เล่นแต่ละตำแหน่งนี่เรียกได้ว่าเร็วที่สุดแล้วนะในตำแหน่งของตัวเองนะฮะเริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนเลยนะครับกับ Team of the Year มานูเอล นอยเออร์ครับกับ